สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์ตัวเลขจาก Dashboard โปรแกรม Formula SmartBiz 366 นะคะ คลิกเข้ามาที่ Dashboard ตัวนี้นะคะ จากนั้นจะมีรายงานวิเคราะห์ด้านบนค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะเป็นบัญชีเจ้าหนี้ค่ะ อันนี้เนื่องจากปิดบัญชีเจ้าหนี้หมดแล้วค่ะ จึงไม่มีบัญชีเจ้าหนี้ แต่ถ้าเรามีบัญชีเจ้าหนี้จะขึ้นเป็นกราฟตารางนะคะ แล้วก็เป็นบอกเวลาว่า เป็นปัจจุบันเกิน 30 วัน เกิน 30 60 วัน เกิน 3 61 ถึง 90 วันค่ะ ก็จะมีกราฟขึ้นมา แต่ว่าเนื่องจากบริษัทได้ปิดบัญชีลูกหนี้หมดแล้วค่ะ บัญชีเจ้าหนี้หมดแล้วนะคะ จากนั้นสามารถดูบัญชีลูกหนี้ได้ค่ะ อันนี้บัญชีลูกหนี้ก็ไม่มีเช่นกันค่ะ เพราะบริษัทได้ปิดหมดแล้วค่ะ อันนี้ถ้าเราค้างมีบัญชีลูกหนี้ค้างชำระก็จะขึ้นเป็น เหมือนเป็น แท่งลูกบาศก์ขึ้นมาค่ะ ก็จะขึ้นเป็นแท่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกระยะเวลาของลูกหนี้ที่ค้างชำระค่ะ แต่อันนี้บริษัทไม่มีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาดูภาพรวมบริษัทค่ะ ก็จะมีรายได้รวม ค่าใช้จ่ายรวม แล้วก็สรุปภาพรวมนะคะ รายได้รวมจะเป็น ยอด 63,900 บาทนะคะ เราก็สามารถดูระยะเวลาได้ค่ะ แล้วจะเป็น 1 ปี 6 เดือน 6 เดือนก็จะยอดรวม 1 บาท 3 เดือนค่ะ 2 เดือน 1 เดือน ดูเป็นระยะเวลาได้นะคะ จากนั้นดูค่าใช้จ่ายรวมค่ะ ค่าใช้จ่ายรวมยอดรวมก็จะเป็น 13,400 บาทนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะเป็นแท่งกราฟตารางให้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เราสามารถเลือกระยะเวลาดูได้ตรงนี้นะคะ จากนั้นดูสรุปภาพรวมค่ะ อันนี้จะเป็นรายได้รวมกับค่าใช้จ่ายนะคะ รายได้ 63,900 ค่ะ ค่าใช้จ่าย 13,400 ค่ะ สรุปภาพรวมเป็นบริษัทมีรายได้รวมมากกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ดูระยะเวลาด้านบนได้ค่ะ จะมีปัจจุบัน 1 ปี 6 เดือน 3 เดือน 2 เดือน 1 เดือนค่ะ สามารถดูยอดเงินด้านบนได้นะคะ อันนี้ไม่มีรายการโอนเงินเข้าบัญชีค่ะ แต่มีรายการ ยอดยกมาจากปีที่แล้วนะคะ จะเป็น เงินฝากออมทรัพย์ค่ะ ออมทรัพย์นี่จะเป็น 5,000 บาทนะคะ เป็นกราฟสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็กระแสรายวันจะเป็นสีเขียวอ่อน 10,000 บาทค่ะ แล้วก็สามารถนำมาวิเคราะห์ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ